ก็อยู่กับคุณบริง Blink Drive นะครับ
นะประสิทธิภาพเราก็รู้อยู่แล้วว่าขนาดแค่มอเตอร์เดียวใช้งานได้เท่าไหร่
ไทยแล้วผมก็ซื้อแล้วเกือบดอยแล้ว เกือบดอยไปแล้ว1.7 ล้านพระเจ้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tesla Journey นะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปงาน Tesla Thailand Meeting นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็รถสวยๆนะครับของเพื่อนสมาชิกผู้ใช้งานรถยนต์ Tesla ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่อยู่ 100%ครับ สามารถวิ่งได้นะครับ 436 กิโลครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.นะครับ ระยะทาง 78 กิโลครับ เมื่อไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 81% ครับ ถึงแล้วนะครับ พอดีว่าเรามาถึงค่อนข้างเร็วนะครับ ประมาณ 11:40 นะครับ งานเริ่มให้ลงทะเบียนประมาณเที่ยงครับ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้ของ EGAT แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมงาน Tesla Thailand Meeting นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่งานกันครับ นี่มาเข้ามาในงานกันเลยครับ เราเจอรถคุณเวลครับ สีส้มสวยงาม สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงงาน Tesla Thailand Meeting แล้วนะครับที่ EGAT เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ขายคันนั้นทิ้ง แล้วถ้าจะเอา
คันต่อไป
EV ดีๆ สักที
อ่า
EV ดีๆ สักคันณตอนนั้นต้องบอกเลยว่า the best of the best คือ Tesla
โอ้โห
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึง Tesla ณตอนนั้นในราคานั้นนะครับก็เหตุผลหนึ่งที่ซื้อเพราะ camp mode อันนี้จริง ๆ เลย ซื้อ Y เพราะ camp mode จริงๆ
คืออะไรจะนอนนอกบ้านเหรอ
ใช่ครับโดน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณบริง Blink Drive นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าพวกเราจะได้ยินได้ดูคุณบริงนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ Tesla นะครับมานานแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยคุณบริงกลับมาที่เมืองไทยนะครับ ก็เลยอยากจะถามคุณบริงว่า จากการกลับมาครั้งก่อนนะครับแล้วกลับมาครั้งนี้เนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยคุณบริงเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาเห็นในวันนี้ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนผมไปปี 2015 ยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเลย มีตอนนั้นก็แค่ Nissan Leaf ที่ไปขับนำขบวนพี่ตูนเท่านั้นเองนะฮะ คือแทบเราจะมองไม่เห็นอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเลยนะเวลานั้น ตอนปี 2018 เป็นปีที่ผมเริ่มทำเพจ เป็นปีที่ผม fight เยอะมาก เป็นปีที่ผมแบบต่อสู้เยอะมากที่แบบพยายามจะสร้างฐานข้อมูลในไทย แต่ก็จะโดนแบบคอมเมนต์ต่างๆเอ้ยรถยนต์ไฟไหม้ รถช้ากว่ารถกอล์ฟ
ครับ
รถไม่ดีแบตพังง่าย เสื่อมง่าย จนเราทำฐานข้อมูลลงมาแล้วมันเป็นออกดอกออกผล จนกลายมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทุกวันนี้ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะอ่าน Blink Drive หรอก ผมเชื่อว่าคนซื้อเทสลาทุกคนไม่ได้อ่าน Blink Drive ทุกคนแต่คนส่วนมากที่เขาเชื่อในเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านไป
อืม
แล้วมันออกมาเป็นผลตรงที่ว่าเขาเอาข้อมูลของเราไปตัดสินใจในการซื้อ
ครับ
เราไม่ได้ชี้นำเราแค่สร้างฐานข้อมูลให้มันถูกต้อง ส่วนเขาจะนำไปใช้ยังไงมันก็แล้วแต่เขาจนทุกวันนี้เทสลาในไทยมียอดขายปีละ 3,000 คัน ยอดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าในไทย ผมพูดได้เต็มปากเลย ถ้าปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าในกรุงเทพ ผมเห็นอัตราส่วนรถยนต์ไฟฟ้าต่อรถยนต์น้ำมันเยอะยิ่งกว่าเมืองดาลัดที่ผมอยู่
อ๋อเหรอครับ
คือผมหันไปทางไหนนี่มีแต่รถยนต์ไฟฟ้าจนผมอึ้งเลยแบบเฮ้ยถ้าแคลิฟอร์เนียผมว่าที่นี่ยังสู้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าซานฟรานซิสโกที่นี่ยังสู้ซานฟรานซิสโกไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นที่ดาลัดเมืองที่ผมอยู่ ผมว่าปริมาณรถยนต์ไฟฟ้ามันเยอะมาก
ที่นี่เยอะกว่า
เยอะจนแบบอัตราส่วนที่มันอยู่กับรถยนต์น้ำมันเนี่ย มันเรียกได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบ มองหาให้เจอ
หา
เราแค่แบบติดไฟแดงเนี่ยก็เจอละ
อา
แต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเห็นรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเราแทบจะหันควับเลยโอ้โหเฮ้ยมันรถอะไรวะ
อาๆๆเออๆๆๆเป็นเหมือนกันครับเคยเป็นเออ
มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า เหมือนกับตายไม่เสียชาติเกิดแล้วคือแบบเราได้ทำภารกิจของ Blink Drive มาถึงจุดที่นำพาความรู้ให้กับคนไทยได้ขนาดนี้แล้ว
เออผมเห็นด้วยอย่างมาก
แต่มันไม่ใช่แค่ผม มันเป็นพี่เวล มันเป็นทุกคนด้วย
อา
แต่เพียงแค่ผมเป็นฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่มันเหมือนกับผลักดันสังคมรถยนต์ไฟฟ้าไปข้างหน้าเล็กๆเองเล็ก ๆ นิดเดียว
อืมๆ
ซึ่งผมคนเดียวทำไม่ได้หรอก มันก็มีพี่ต้อมไอมอสทุกคนด้วยที่มาช่วยกันทุกวันนี้ แล้วก็เราก็มา community วันนี้นะครับใน Tesla Meeting ว่าเอาจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยอ่ะ ขอบคุณคนที่ติดตาม Tesla มาถึงทุกวันเนี่ย ว่าถ้าไม่มีคนอ่านอ่ะ ผมแปลไปยังไงก็มันก็ไม่เกิด
อืม
community <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอบคุณคุณบิงเช่นกันผมอยากจะบอกคุณบิงอย่างนี้ครับว่าช่วงที่ผมจองรถแล้วผมยังไม่ได้รถเนี่ยผมดูคุณบิงตลอดไลฟ์ฟุบดูไลฟ์ฟุบดูคือมันเหมือนมันคนที่อยากได้รถแล้วแบบไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้ฟังมันก็มีคุณบริงนี่แหละทำ
ดีใจมาก เป็นเพื่อน
คลิปออกมาเป็นเพื่อนถูกต้องเลยถูกต้องครับใช่ครับก็วันนี้ขอขอบคุณคุณบริงบริงไดนะครับฝากติดตามโอ้ไม่ต้องฝากนะครับคุณบิง
เป็นเพื่อนร่วมทางเป็นเพื่อนร่วมทางครับ
แฟนๆเยอะอยู่แล้วยังไงก็ขอบคุณคุณบิงครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณต้อมไอมดนะครับคุณต้อมก็เป็นคนที่ใช้งานเทสลารุ่นแรกๆนะครับเรียกว่ารุ่นบุกเบิกก็ว่าได้เราก็เลย
ชาวดอยชาวดอย
ชาวดอยชาวดอย วันนี้เราก็เลยอยากจะถามคุณต้อมนะครับว่าถ้า มีอะไรตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยน่าจะเกิน 50,000 โลแล้วที่เราติดตามคุณต้อมกัน เราก็เลยอยากทราบว่ามีอะไรที่ชอบ และก็มีอะไรที่ถ้าเทสลาปรับปรุงให้หน่อยเนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะครับ ก็เลยอยากถามคุณต้อมนะครับ เชิญคุณต้อมครับ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะเข้าประเด็นกันเลย ชอบคืออะไร
อ่า
ขับสนุกนะฮะขับสนุกแล้วก็ฟังก์ชันต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะครบในแง่สิ่งที่เราต้องการโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ ครับผม
ซอฟต์แวร์เนาะแอปมือถือใช้งานได้มีการอัปเดตแอปอย่างสม่ำเสมอ และแน่นอนคือประสิทธิภาพ
ครับ
เนาะประสิทธิภาพเราก็รู้อยู่แล้วว่าขนาดแค่มอเตอร์เดียวใช้งานได้เท่าไหร่ กับในราคาในประเทศไทยตอนนี้ก็อ่ะล้าน
ลงอีกแล้ว
เลยล้านกลางๆขึ้นไปละล้านหกละสำหรับ Rear Wheel Drive Model 3 นะครับ ก็ใน ระดับราคานี้กับสิ่งที่ได้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าสำหรับคนที่มองเรื่องของความคุ้มค่าแล้วกันในแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า ผมมองว่ายังไม่มีเจ้าไหนที่สามารถให้รีด performance ได้ขนาดนี้ แต่อย่างที่บอก performance มันไม่ใช่ที่สุดของรถเนาะเรื่อง aerodynamic ก็ชอบเรื่องของการประหยัดไฟ เพราะว่าเวลาเราวิ่งถ้าสมมติว่าคนไม่ได้เท้าหนัก เราขับ110 100ไม่เกิน120ราวๆเนี้ยโอ้ถ้าเป็นในคลาสเดียวกันผมว่าทางเทสลาประหยัดสุด
ประหยัดสุด
เพราะทางเรื่องของมอเตอร์แบตเตอรี่ที่เขาทำงานออกมาดี ระบบ aerodynamic ค่า CD ซึ่งมันค่อนข้างต่ำตอนนี้ถือว่ายังได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องอยู่นะครับแต่สิ่งที่ไม่ชอบถามว่าคืออะไร แน่นอนครับบ้านเราเมืองร้อน
ครับ
หลังคา panoramic glass roof ดี โล่งโปร่งสบาย แต่โคตรร้อน
โคตรร้อน
ใช่ จริง ๆ ถามว่าควรมีไหมต้องมีม่าน อย่างน้อยคือมีม่านที่เป็นผ้าเป็นไฟฟ้าเหมือนเจ้าอื่นที่มันมี ซึ่งเราอาจจะไม่ชอบ แต่บอกเลยว่าถ้าใช้งานจริงคือมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ และเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก 2 ถ้าคุณไม่มีม่านไฟฟ้านะตรงนั้น จริงๆ หลังคา panoramic glass roof ควรจะทำเป็น sunshade ที่แบบ dimmable ได้ เปิดปิดแล้วก็อย่างน้อยตัดแสงกรองแสงกรองความร้อนอันนั้นได้ช่วยได้เยอะ หลายๆ คันหรูๆ อย่าง Porsche ก็มีอย่างLexus RC 450e ที่ผมไปรีวิว อย่าง iX ที่รีวิวก็มีให้เหมือนกันอย่างน้อยมันมีดีกว่าไม่มี
ก็มีใช่ไหมครับ
อันนี้คือเรื่องความร้อนที่ Tesla ควรจะปรับ เรื่องเบรก เอาจริงเรื่องเบรกถ้าเป็นในซีรีส์ของ Rear Wheel Drive หรือ Long Range ก็ตาม ผมมองว่าเบรกของเขาเนี่ยมันยังไม่ค่อย สมน้ำสมเนื้อกับ performance ที่เขาให้มา
คือกำลังรถมันเยอะ
รถแรง รถแรงกำลังเยอะแรงม้าเยอะแรงบิดเยอะแต่เบรกทื่อนะครับ มันจะมีหลาย ๆ โอกาสที่เราแบบ อันนี้ต้องเตือนนะ
อืม
สำหรับสายที่มาเล่นรถเทสลาเลย คือเรารู้ว่ารถมันแรงเรารู้ว่ามันขับสนุกแล้วคุณชอบ มันจะมีบางโอกาสที่แบบว่าขับ110แล้วเราเห็นรถกระชั้นชิด มันเอาไม่อยู่ในหลาย ๆ ครั้งนะ ระวังจะไปชนตูดเขาอันนี้ต้องระวัง
ผมก็เคยเหมือนกัน
อันนี้บอกจากใจจริงคือไม่ได้ว่าคือเขามันเราคือเจอจริงๆแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดอยู่แล้ว
ครับผม
ชนมามัน เสียเวลาซ่อมเยอะเนาะ
ใช่
ประมาณนี้เครื่องเบรกนะครับส่วน performance ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าใครจะไปอัปเกรดเบรกก็แล้วแต่ก็อันนี้ก็ตามสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลับมาที่เรื่องของความร้อนอีกหน่อยเนาะเรื่องของความร้อนเนี่ยอาจจะยังคงเป็นห่วงหน่อยเพราะส่วนตัวคือเจอกับตัวเองมา
<laughs> ใช่
ในเรื่องของพวกระบบคอมเพรสเซอร์กับระบบระบายความร้อนด้วยความที่เขานำระบบระบายความร้อนของตัวรถ
ครับผม
คือทำแอร์ข้างในอ่ะ
อ่า
กับตัวระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่ใช้ตัวเดียวกันเขาไม่ได้แยกกันดังนั้นเนี่ยการทำงานมันเหมือนจะ
งานหนัก
ใช้งานค่อนข้างหนักโดยเฉพาะบ้านเราเป็นประเทศเมืองร้อน 12 เดือน เนาะแล้วโดยเฉพาะการตาก แดด
ครับ
ชาร์จอันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยถ้ายังอยู่ในประกันใช้เต็มที่ครับ
ครับผม
แต่อันนี้ก็เหลือถ้านอกจากเหนือการประกันก็ค่อยว่ากันอีกที ราวๆนี้
โอเค
อันนี้สิ่งที่ น่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นก็
น่าจะปรับปรุงอืม
น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้
โอเค
แล้วก็ build quality ประมาณนี้ครับ
อ๋อคุณภาพในการผลิตของตัวรถภายใน
ภายในผมว่าภายในผมยังรู้สึกว่าใช่อยู่มันมินิมอลแต่บางอย่างอ่ะมันควรจะ
มันมินิมอลไปมันไม่เรียบร้อย
มันมินิมอลไปมันมินิมอลมันควรจะมีสิ่งนี้เพื่อทำให้ใช้งาน ง่ายมากยิ่งขึ้นราวๆนี้ครับ
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้อมไอมดครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานรถยนต์เทสลาในฐานะที่เป็นเรียกว่ารุ่นบุกเบิกนะครับก็ฝากติดตามคุณต้อมไอมดกันเยอะๆเลยนะครับแล้วผมก็จะติดตามต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณเวล Weldon Guarantee นะครับคุณเวลก็เป็นคนที่ นำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งรถ EV นะครับมาให้เราอยู่เสมอวันนี้คุณเวลกลายเป็นผู้ใช้งานรถยนต์เทสลาจริงๆแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องถามคุณเวลเลยครับว่างานในวันนี้ครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
โอ้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็จริง ๆ ว่าวันนี้ตั้งใจนะ คือเราเห็นว่าวันนี้คนหันมาใช้เทสลาค่อนเยอะนะ โดยเฉพาะเป็นเทสลาที่เขามาทำเป็น official ประเทศไทยแล้วนะครับ คือถ้าใครเห็นเนี่ยคือเราตามกันมาตั้งแต่แบบยังไม่เข้าไทย จนสุดท้ายนี่เข้าไทยแล้วผมก็ซื้อแล้วเกือบดอยแล้ว เกือบดอยไปแล้ว1.7 ล้านพระเจ้านะฮะ ตอนนั้น Grey 4 ล้านอะ Model Y Long Range นี่ผมซื้อมา 2 ล้านกว่านี่รู้สึก โอ้โหรอด ดี อันนี้คือโชคดีว่าเรามีน้องที่อยู่อเมริกา แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมาแล้ว แล้วเราก็ไปเช็คว่าเออมาจดทะเบียน พอทีนี้น้องมาเมืองไทยพอดีน้องบริงจากวิงไดนะเราก็อัปเดตกันแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไหนๆมาเราอยากอัปเดตข้อมูลเพราะผมเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ย เบอร์หนึ่งในการใช้ EV ของอาเซียนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าภูมิใจและอีกอันหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับว่าที่วันนี้เราเป็นเบอร์หนึ่งได้เพราะเรามีการไฟฟ้ากระโดดมาเล่นในการสร้าง infrastructure ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองว่าไหนๆวันนี้เรามีผู้ใช้เทสลามากพอแล้ว แล้วมันก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ใครใช้เทสลาก็จะรู้ว่าระบบหลังบ้านแม่ง แบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องรวมกลุ่มกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยน้องบริงมา แล้วมาอัปเดตข้อมูล แล้วเราก็มารวมตัวกันเพื่อสร้าง power ในการคุยกับค่ายรถ ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่มาวันนี้นะครับ ก็เลยชวนกันมานะครับ วันนี้ก็มาน่าจะ 60 กว่าคัน
ครับผม
โอ้นี่เป็นว่าครั้งแรกนะฮะที่รวมทั้ง official แล้วก็คนที่ซื้อก่อนหน้านี้อย่างรุ่นพี่ที่ซื้อ Grey มา เขาก็บอกว่าเอ้ยเขาก็มีข้อมูลอยากจะมาแลกเปลี่ยนมาบอกเล่าด้วยครับผม
ก็ขอบคุณคุณเวลมากเลยนะครับ ฝากติดตามช่องคุณเวล เวลดันการันตีด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณเวลสวัสดีครับ
สีแบบนี้ทดแทนแสงของพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้มีด้วยกัน5สีเลย แสงสีแรกนะครับ แสงสีส้มนี้จะเหมาะสำหรับการปลูกพืชที่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์พืชอยู่
พาลูกๆไปเที่ยวนะครับ โอเค พอใจไหมฮะ ให้ไหมถ้าพอใจอ่ะรับไปเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Charging Floor นะครับของ Elex ที่กฟผ.สำนักงานใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนทั้งชั้นให้เป็นลานจอดชาร์จรถยนต์เทสลานะครับ
อ่า
แต่เราให้จอดซอยกันเพื่อจะได้ถ่ายรูปมาเนี่ย
ให้มันติดซอยไปเลยฮะ
เลย
โหลดแล้วเสียบชาร์จ นะครับตอนนี้หัวมันขนาดเท่าไหร่ครับไฟ
7.4 กิโลวัตต์
7.4 กิโลวัตต์นะครับ 7.4 ผมอยากให้อย่างนี้นะสังคมมันเป็นของพวกเราทุกคนนะครับกลุ่ม
เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวมี
community คำว่า community มันเป็นไม่ใช่ผมไม่ใช่ต้อมไม่ใช่บลิงนะครับมันเป็นของทุกคนนะอยากให้เป็นสังคมเป็นยังไงก็อยู่ที่พวกเรานะครับแล้วผมคิดว่าวันนี้เทสลามันอยู่ในยุคเริ่มต้นฉะนั้นการที่ผมจัด meeting ในวันนี้เพราะผมคิดว่ามันยังไม่เยอะและเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น ผมว่าแกนหลักว่าวันนี้เรามาอยากจะสร้างสังคมแบบไหนในการใช้รถไฟฟ้าโดยเฉพาะเทสลานะครับ มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย สุดยอดอ่ะ นี่คือถ้าไม่รวมมาแล้วได้ขนาดนี้อ่ะ เจ้า
นี่คือการแสดง light show ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะจาก
ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วนะครับที่มารวมกันที่นี่นะครับที่ EGAT Charging Floor นะครับโอ้โห
รีวิวเรื่องภาพ
ไม่มันอลังการอ่ะ คือถ้าไม่มารวมกันมันไม่อลังขนาดนี้หรอก มันเหมือนแดนเซอร์เป็นทีมแล้วเต้นพร้อมกัน
เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มเปิดฝาท้าย
Yeah. ตบมือเลยครับโอ้โห
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกด Subscribe ให้ โปรดติดตามตอนต่อไปว่า Tesla Journey จะออกเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณครับ กลับถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้เราขับไปทั้งหมด 160 กิโลนะครับ ใช้ไฟไป 21 กิโลวัตต์อาวครับ กำลังไฟเฉลี่ยนะครับ 134 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ กลับถึงบ้านนะครับ แบตเหลือ 60%ครับ ตอนนี้ผมเสียบชาร์จไปแล้วนะครับ แบตเลยขึ้นมาเป็น 61%ครับ